โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ขอเชิญทุกท่าน รับชมวีดีทัศน์ ประกอบการรายงานนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศประเภท การพัฒนาการนิเทศภายใน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC-LS โดยในครั้งนี้ โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ขอนำเสนอวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในชื่อ การพัฒนาการนิเทศการสอนภายในสถานศึกษาด้วย MKP-LS Model โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ตั้งอยู่ในตำบลเมืองแก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2535 ปัจจุบันมีนายเทิดไทยสวัสดี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวสุรินทร์สีขาว เป็นรองผู้อำนวยการ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 โดยปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนทั้งสิ้น 192 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 18 คน โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์มีวิสัยทัศน์ในการเป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานสากล ภายในปี 2570 เน้นให้เกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่เทคโนโลยี เลิศล้ำด้านการกีฬา พัฒนาทักษะอาชีพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยพันธกิจสำคัญของโรงเรียน คือการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ สร้างนักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรม มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ มีจิตสาธารณะ พัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ จัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้แนวทาง PLC รวมไปถึงพัฒนาการบริหารจัดการของสถานศึกษาตามรูปแบบ TPS Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมกันรับผิดชอบ ผ่านการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกับผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายการศึกษา สำหรับที่มาและความสำคัญของ MKP-LS Model นั้น สืบเนื่องมาจากในการดำเนินงานนิเทศภายในของโรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร อันเนื่องมาจากปัจจัย 4 ด้านคือ 1. การขาดความรู้ความเข้าใจของผู้นิเทศ 2. ระยะเวลาสำหรับการนิเทศที่มีไม่เพียงพอ 3. เจตคติในแง่ลบของผู้ได้รับการนิเทศ และ 4. การขาดการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องภายหลังได้รับการนิเทศ ดังนั้น โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์จึงได้พัฒนาระบบนิเทศภายในที่ชื่อว่า การพัฒนาการนิเทศภายในสถานศึกษาด้วย MKP-LS Model ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจ และเห็นความสำคัญของการนิเทศ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม เพื่อสร้างทีม ปรับปรุง และพัฒนาบุคลิกภาพ พฤติกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การประเมินผลของครูให้ดียิ่งขึ้น เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น โดยเป้าหมายของการดำเนินงานในครั้งนี้คือ เพื่อให้ครูผู้สอน 100% มีความรู้ความเข้าใจ และเห็นความสำคัญของการนิเทศ ปรับเปลี่ยนความคิดและวิธีการสอน การวัดและประเมินผล รวมไปถึงนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ร้อยละของนักเรียนที่มีผลการเรียนต่ำและไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินลดน้อยลง สำหรับขั้นตอนการดำเนินงาน การพัฒนาระบบการนิเทศภายใน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยใช้ MKP-LS Model ได้มีการนำ MKP Model เดิม ที่โรงเรียนนำไปพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อทักษะอาชีพ สู่ศตวรรษที่ 21 มาประยุกต์ใช้กับการนิเทศภายใน ประกอบด้วย 3 ขั้นตอนคือ 1. การวางแผนการนิเทศ 2. การปฏิบัติการนิเทศ และ 3. การประเมินผลและรายงานผลการนิเทศ ในส่วนของการวางแผนการนิเทศนั้น ได้นำหลักการข้อที่ 1 มาใช้ในการดำเนินงานคือ Management คือการบริหารจัดการ โดยเป็นส่วนการดำเนินงานของผู้บริหาร ประกอบด้วย 4 กระบวนการหลักได้แก่ Planning หรือการวางแผน มีการศึกษาสภาพปัญหาของโรงเรียน ศึกษาหลักการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดมความคิดเห็น จัดทำโครงการนิเทศ ลงในแผนปฏิบัติการประจำปี Organizing การจัดการองค์กร มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ สร้างการรับรู้ระหว่างผู้นิเทศ และผู้รับการนิเทศ สร้างเป้าหมายร่วมกัน Leading การเป็นผู้นำ มีการกำหนดปฏิทินการนิเทศ สร้างทีมนิเทศตามรูปแบบการศึกษาชั้นเรียน ประกอบด้วย Model Teacher Buddy Mentor และ Expert และ Controlling การควบคุม ด้วยการดูแลบุคลากรตลอดจนการทำงานต่างๆ ให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ 2. การปฏิบัติการนิเทศ ได้นำหลักการข้อ 2 คือ knowledge หรือความรู้ที่ครูผู้สอนมาออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบ active learning มีการบูรณาการข้ามกลุ่มสาระ มีการให้ข้อมูลย้อนกลับระหว่างครูผู้สอนและนักเรียน และครูผู้สอนกับผู้บริหาร จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนมีความรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ได้แก่ ความรู้เกี่ยวกับโลก ความรู้พื้นฐานด้านการเงิน เศรษฐกิจ ธุรกิจ การเป็นผู้ประกอบการ ความรู้พื้นฐานด้านความเป็นพลเมือง ความรู้ด้านสุขอนามัย และความรู้พื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อม โดยในขั้นตอนการนิเทศด้วย MKP-LS Model มีการใช้กระบวนการ PLC คือ สร้างโอกาสร่วมกันในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีเป้าหมายเดียวกันคือการพัฒนาผู้เรียน การปฏิบัติร่วมกันในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีความใจกว้าง ยอมรับความเห็นซึ่งกันและกัน และสะท้อนความคิดเห็นร่วมกันอย่างเป็นกัลยาณมิตร 3. การประเมินผลและรายงานผลการนิเทศ มี proficiency หรือความชำนาญ ความเชี่ยวชาญในการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ด้วยการประเมินความก้าวหน้าของผู้รับการนิเทศ มีการนำผลการนิเทศไปพัฒนา และปรับปรุงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายงานผลการนิเทศต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง และขอรับการประเมินจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์เพื่อขอรับเกียรติบัตรครูผู้สอนดี หรือ Smart Teacher โดยประโยชน์ที่ได้รับจากการปฏิบัตินี้คือ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาส่งเสริมศักยภาพการคิด การแก้ปัญหา การจัดระบบการเรียนรู้ และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จากการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ครูมีการพัฒนาการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การสะท้อนผลการปฏิบัติการสอน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันอย่างเป็นกัลยาณมิตร โรงเรียนมีระบบการนิเทศภายในที่มีประสิทธิภาพ มีเป้าหมายในการดำเนินการเดียวกัน มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการทำงาน ชุมชนมีความเข้าใจสภาพปัญหาของโรงเรียน และโรงเรียนสามารถจัดการศึกษาได้ตามความต้องการของสภาพแวดล้อม และบริบทที่แตกต่างกัน ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ปัจจัยความสำเร็จของการดำเนินการพัฒนาการนิเทศการสอนภายในสถานศึกษาด้วย MKP-LS Model ในครั้งนี้ คือการได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ คณะผู้บริหารจากสหวิทยาเขต 5 และระดับโรงเรียน รวมไปถึงคณะครูผู้นิเทศ และผู้รับการนิเทศ ที่ให้ความร่วมมือ ร่วมใจในการพัฒนาระบบการนิเทศนี้ บทเรียนที่ได้รับจากการดำเนินงานครั้งนี้คือ การนิเทศต้องทำความเข้าใจกับบุคลากร ให้เห็นถึงความสำคัญของการนิเทศ มีการวางแผนให้ชัดเจน การยอมรับซึ่งกันและกันระหว่างผู้นิเทศ และผู้รับการนิเทศ การนำผลการนิเทศไปปรับปรุงพัฒนา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดเดียวกัน คือคุณภาพของผู้เรียน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง สวัสดีครับ